โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Shadow Channel นะครับโอเคครับวันนี้ผมจะมาเล่น Zill ใน Solo Rank Con นะครับโอเคครับ อ่าแล้วเราเก็บพอยี่สิบเก้าวิเราปาไปเลยนะ skill หนึ่งนะครับเราอัพ skill หนึ่งมาก่อนนะแล้วก็ลากมาตีสอง buff เอ้ยสองกองนะครับพูดผิดครับไม่เป็นไรฮะ เปิดมาเราโดน first blood นะทุกคน โดน first blood ไม่เป็นไรนะ แค่เงินตามนิดหน่อย เก็บค่ามาเอาแดงนะ แล้วผนิตตรง buff แดงเลยนะ เราจบเร็วนะเกมนี้ อ้าวเขาแหลมนะ เรียบร้อยนะอย่างงี้เรียบร้อยปับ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 แตก อ้าวยังไงอลิสอีกตัวอลิสอีกตัวอลิสอีกตัวหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยแหลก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 ชีพหายครับทุกคน เกือบแห้งครับเมื่อกี้กลับบ้านก่อนนะ นาคอสโผล่กลางนะครับ เรียบร้อยนาตาย่ายังเป็นตัวเดิมนะ <laughs> ที่ยัง คงตายเหมือนเดิมนะครับสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ มาแท็กกลางนิดนึงนะ โอ้โหลิกเตอร์ครับเอาเยอะจริงๆถอยให้อย่างงี้ โอเคเขาเล่นล่างครับ รู้สึกเหมือนว่านาคอสจะกลับไปฟาร์มนะเตือนเพื่อนเผื่อเพื่อนเผื่อนาคอสไปนะครับ เรากลับมาฟาร์มแดงนะฮะเมื่อกี้เมื่อกี้มี โอ้โหนาตาย่าโดนอีกแล้วครับ ตายคนเดียวทั้งทีมฮะตายอยู่คนเดียวฮะ รู้ว่าลิกเตอร์จะมาดักเราไม่ควร เริ่มโทษเพื่อนแล้วครับนาตาย่าเริ่มโทษเพื่อนแล้วนะ มาแก๊งบ้างเหอะอยู่ในป้อม ยังไม่รอดโอ้คุณเดินแหลมขนาดนั้นครับถึงอยู่ในป้อมยังไงคุณก็ไม่รอดนะ ถ้าเจอลิกเตอร์ช่ำขนาดนี้ เก็บ เขาเจ็บนะ โอ้แต่เราปางตายเขาเจ็บแต่เราปางตาย เขาเจ็บแต่เราปางตายเรายังจุกอยู่ โอเครอดได้ไงไม่รู้ครับแต่ที่รู้วิ่งก่อนฮะวิ่งก่อนวิ่งแบบพี่ตูนนะวิ่งแบบพี่ตูนนะถอยฮะ เรียบร้อยครับ ป้อมแตก อุ้ยค้าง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  โอ้โห ค้าง สวยครับ นาตายาได้อนาคตนะ โอเมนยังไม่ได้จับเลยฮะ โอเมนจับหน่อย โอเมน โอ้โห โอเมน โอเมนจับ เออ อุ้ย เคฟสวยฮะ ขอตีหน่อย ขอตีหน่อย ขอแตกหน่อย ขอแตกหน่อย อือหือ ไม่โดนอลิสมาขวางอีก โอ้โห น่ารำคาญจริงๆครับตัวนี้ support โกงที่สุดใน meta นะ เขียนมังกรเล็ก ต่อเขาไป นาคอสจะเอาเราเหรอ ไม่มีทาง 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 ไม่มีทางสลอกจำเอาไว้ ไม่มีทาง ไม่มีทาง no way man โอเค นาคอสไม่ตายเหมือนกัน เราก็ไม่ตายนะ โอเค กลับบ้านครับ ต้องไปแท็กเวฟกลางเพื่อนบ่อยๆแหละ เพื่อนตันสวยฮะอย่างงี้ เราเข้าไปจบได้ ตายครับ อลิสอยู่ในพุ่มอ่ะ slow อีกแล้ว slow stun อะไรก็ไม่รู้ รำคาญมากครับอลิสนี่ แต่มันก็มีวิธีแก้อยู่นะ เอาช้างมานะครับ ทีมเราก็เอามานะ เกมนี้ เดินไล่เขานะ เรากลับไปเอาบับบูนะครับ ขี่นะ โอเค ตาย ตายแน่นอนฮะอลิส ตายแน่นอนครับอลิส แบะ วีลิกเตอร์ ลิกเตอร์เป็นงานอยู่เนี่ย เอาเข้ามางี้ ล่วงดีครับ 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 เข้ามางี้ ไม่ดูอิโนอิเน่เลยเหรอ เจ็บนะเนี่ยนาคอส กลับบ้านนะครับ รอกันกลางครับ โอเคนาคอสเอามังกรอุ้ย นาคอสไม่อยู่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันค้างอ่ะ โอ้ทุกคนเป็นงี้ตลอดเลยครับ iPhone หก เรามาเติมทันหรือเปล่า เหมือนจะทันนะเหมือนว่าจะทันนะเหมือนว่าจะทันปับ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  อือหือ แต่ไม่ตายทันแต่ไม่ตายนะทุกคน โอเคไม่เป็นไรครับ อันแน่โดดโดดได้นะ เอ้าโอ้โหโอ้โหดูความแหลกของเครื่องครับทุกคน คิดดูแล้วกัน ยังไม่ทันได้เล็งเลย skill แม่งออกไปแล้ว โอ้โห จบจัดประหลัดบอก ขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าให้ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะทุกคน แต่ไม่มีตังค์นะ <laughs> เฮีย จบจ้ะเฮ้ยแต่ตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นกันนะ ลองรีบมาไฟก่อน เอานาคอสตามนาคอสอย่างนี้ก็เลี้ยวล่วงดิก็ ล่วงดิ ลิ้นพัน เรายังไม่ตายนะเราหนังเหนียวจริงๆโดนสตันน่ารำคาญมากอลิส กันกลางก่อนเมดโอเมนบอกนะฮะ ปับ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 เรียบร้อยล่วงอลิสต่ออลิสอลิสคือลายต่อไปอลิสคือลายต่อไปล่วงไปดิ เพื่อนเราเก็บหมดเลยฮะ เราวิวเก็บหมด เรากลับมาเอาบูนะ ข้างล่างโดนครับ ล่วงฮะ โอเคครับเราเอาเลสเสร็จแล้วก็มาแคมป์ไม่ก็เอามังกรฮะโอเคเขาโผล่บนเอามังกรได้เลย แต่เหมือนโอเคนาคอสโผล่บน อืมอลิสอลิสอีกแล้วตันกูอีกแล้วอลิส น่ารำคาญจริงๆน่ารำคาญจริงๆ ขนาดมีช้างเรายังเล่นลำบากขนาดนี้คิดสภาพครับถ้าไม่มีช้าง ไม่รอดครับ อ้าว อ้าวยังไง ยังไงปับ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 เขาโดนหนีชี้หายแล้ว โอ้โนโอ้โนโอ้โนโอเคเพื่อนยังล้างให้สวย กำลีเลือดรีบเข้าไฟเลยฮะโอเคสวยสวยนาคอสตายฮะนาคอสค่อนข้างพวดนะเกมนี้ ไวมากลิกเตอร์ใช้ ดาบน้ำอะเร็วมาก เดี๋ยวเราไปเอาเว็บบนนะ อืมคลิปกลาง ขอมังกรเล็กก่อน เนี่ยไฮเตะเจอกู เจอกูแน่ เจอกูแน่ๆ เจอกูแน่ๆ พุ่งไปแล้วด้วย เอ้า ใส่อลิสเฉย ใส่อลิสเฉย งง โอ้โห ใส่อลิสเฉยเมื่อกี้ แชร์ไปหาอลิสนะ อ้าว นาคอสมาละ โดนสตาร์นอีกแล้ว อลิส โอ้อลิสตัวมันโคตรน่ารำคาญเลยครับ เกลียด โคตรเกลียด เกลียดขี้หน้ามันฮะ assassin หลายๆคนต้องร้องฮะเมื่อเจออลิส เคียบ ไฮยาเตะอีกแล้วฮะ ไฮยาเตะ อุ้ยอุ้ย ทำไมไปอย่างนั้นล่ะ หืม เมื่อกี้เราเล็งไฮยาเตะนะ อยู่ๆตะเลิดไปหาลิกเตอร์ เก็บสองครับ เก็บสามครับ สวยฮะ เหลือนาคอสครับ นาคอสจะเข้ามาก็ได้นะ เพราะ ulti เราโหลดเสร็จแล้วอะเออ นาคอสอยู่ล่างนะครับ คลิปกลางเข้านะ เราได้ triple kill ฮะ ตีป้อมเลยนะ นาคอสยังอยู่ล่างอยู่นะครับ เอ็นได้เนี่ย ให้เพื่อนเราไล่ไป เอ็นได้เหมือนกันนะ ตีครับตี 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 อุ้ยอุ้ยค้าง อย่าเพิ่งค้าง อย่าเพิ่งค้าง ใจเย็น นี่นี่นี่ปับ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 เรียบร้อย ไป แทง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  แทงเลย ไม่ต้องกลัวแล้ว เออ แทงเลย แทงเลย ตี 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 เอ็นบ้าน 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 เรียบร้อย โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Shadow Channel ด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย